สู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมหางโจว 2022 นะชมการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงนะครับไทยของเรานะครับจะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งของญี่ปุ่นนะครับเสิร์ฟก่อนครับ
ชิชิโร่นะครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โห
ไทยขึ้นนำนะครับ 1-0 เปิดมาครับตั้งดีครับ ชงมาแล้วก็ฟาดอ้าว
โอ้โห
ก็จะเป็นชุดเสิร์ฟของเรานะครับ ตั้งล้นครับ วาสนาตบไม่เหลือครับลูกนี้
สวยมากครับลูกนี้
ตั้งมาสวยครับ
โอ้โห
แก้ไข ตั้งด้วยศีรษะครับชงมาแล้วก็ ลูกครับ หันหลังบล็อกแล้วโดนศีรษะนะครับเปิดมาแล้วก็
โอ้โหลูกนี้
ฟาด โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ลูกนี้
เดี๋ยวมาดูในเกมที่2นะครับ เราเสิร์ฟก่อนนะครับตรงนี้ ตั้งมาดีนะครับล้นมาแต่ว่าฟรีเกินไป
ครับฟรีเกินไปครับ
นี่ครับมีหลากหลายนะครับเสิร์ฟปั่นหยอดมาครับแต่ว่าเราก็แก้ไขมาแล้วก็ตบไม่เหลือครับ เหมือนจะแรงไปอีกแล้วนะครับ
เหมือนลูกเบาครับมันจะเสิร์ฟ ค่อนข้างจะยากกว่าถ้าใส่น้ำหนักไปโอกาสจะชัวร์ อาจจะผิดพลาดก็สูงครับ
7-6ครับไทยนำ เหมือนเดิมเลยครับ เอาไงครับวาสนา พอชนะไปนะครับ 21-7 นะครับก็ทำให้ในทีม A ของเรานะครับชนะไป 2-0 เกมนะครับ 21-3 21-7 นะครับ ตอนนี้ทีมภาคเราก็มี3คนนะครับครบทีมนะครับ
เหมือนตะกร้อเลยนะฮะ
ครับ เสิร์ฟจงทำครับ
ครับเดี๋ยวก็คือได้คะแนนจากการบล็อกนะครับ 1-0 นะครับญี่ปุ่นนำ ลูกนี้ ฟาดมาได้สวยนะครับ ยังตั้งมาได้นะครับแหมลูกนี้แก้ไขได้ดีนะครับญี่ปุ่น ตูมไปโอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟหยอดมาแล้วก็มีพลิกเน็ตด้วยนะครับ โอ้ ครับ sunback มาแบบ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็น game point แล้วนะครับ โอ้โห
นิตินัดดา
พี่อุ้ม ครับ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 
แล้วก็
เห็นว่าแต่กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะคนนี้นะฮะ
ครับ ปิดเกมแรกไปนะครับ 21-6 นะครับ ลูกนี้ แหมเยี่ยมเลยนะครับโทงามินะครับ
แต่คือการเตือนให้เพื่อนระวัง
อืม
ระวังนะระวังนะก็คือการเตือนกันด้วยการสัมผัส
ครับ
อืม
โอ้โห 11-4 ครับได้มา2คะแนนติดต่อกันเลย ต้องแก้คืนบ้างครับ
ก็มีครับมันต้องคุยกันต้องซ้อมมาครับครับ
อืม ต้องซ้อม
ครับครับ
แล้วก็จบเลยครับทีมชุด B ของเราก็เก็บชัยชนะทำให้ตอนนี้เนี่ยเราก็นำอยู่ 2-0 ทีมแล้ว เปิดดีชงสวยครับมา ลูกนี้
น้อยมากครับ
เมื่อที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเป็นลูกซันแบ็กนะครับ
ใช่ซันแบ็กเป็นหลักครับครับ
มาอีกแล้วครับ
ครับของพี่หลงของพี่หลงก็ได้สมัยโน้นนะแต่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์
ของแต่ละคน พี่หลงพี่หลง แปะหลงแปะหลง
แต่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์
ครับ
จำได้ท่านเนี่ย
คนทำตามเยอะนะครับ
เออ
ครับ
แต่ยุคใหม่ๆนี้ไม่เคยจะยกแขน
ไม่ก็ยกคือยกเฉยๆครับยกไว้เฉยๆแต่อาจจะไม่มีแสดงลีลาท่าทางออกมากเบรกการเสิร์ฟไปหน่อยนึงให้
ก็สลับอืม
ครับ 3 ครั้งพอเดี๋ยวนี้นะครับอาจ 3 ครั้งก็สลับอีกฝั่งหนึ่งเสิร์ฟ
อืมอืม
ครับ
อย่างนี้ครับ
อืม
มันก็ยังจะมี
เนี่ยเอาไปได้นะครับอ้าว เป็น2จังหวะนะครับเอาใหม่ครับโอ้โห
อื มศาสตร์
โอ้โห ตวัดป้ายลงไปเลย มาอีกแล้วครับตูม
กัดกั้น เกมบุกของเราได้นะครับ
ครับ
อืม
เกมเตะของเราได้เพราะฉะนั้นวิธีการอื่นไม่มีทางเพราะหนึ่ง
ทีมที่ผ่านมาเราจะมีเห็นได้ว่าเป็นซันแบ็กแทบจะ 100% เลยนะครับ
ครับครับ
โอ้โหเราคุยกันเพลินเลยครับนี่เป็น
นี่โอ้โห
game point แล้วนะครับอ้าว เปิดมาครับแล้วก็ซันแบ็กไปครับ นี่ก็เป็นอีก game point ของเรานะครับชนะไป
ครับ
21-9 นะครับของญี่ปุ่นนะครับได้สูงสุดนะครับเดี๋ยวมาดูใน เกมนี้กันนะครับว่าจะออกมายังไง มาอีกแล้วครับชงเองกินเองครับ แก้วใจพุ่มสว่าง ตุ้ม
ทีมเวียดนามเจอทีมเกาหลีที่ยากขึ้นแล้วก็จะเล่นจังหวะมันก็จะยากขึ้นกว่านี้ครับแก้วใจอาจจะระวังมากขึ้นครับครับครับ
เกาหลีใต้ครับ ครับ ครับ เวลาจังหวะเขาเสิร์ฟนะครับพี่โอเล่ครับ
ครับ
เรา โอ้เสิร์ฟแรงใส่เข้าไปเลยนะครับ
โอ้ลูกนี้ทำได้ดีครับลูกนี้
ในทีม C นะครับทีมที่3ของเราก็ชนะไป 2-0 เกมนะครับ 21-9 21-5 นะครับแล้วก็รวมทั้งหมดเราก็ชนะไป 3-0 ทีมเลยนะ
ครับ